สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันขนมทองม้วนกินเองมาเบิ่งมันสิเป็นทองม้วนบ่เขาจะบอกว่าหยอดแป้งอย่าหยอดหลายมาเด้อมาเด้อฮ้อนเติบอยู่เด้อนี่ เอามันคือม้วนบ่ได้อืมจังหวะนี้ล่ะม้วนนี่มันยากนี่ คือว่าเขาต้องปล่อยมันสีเหลืองกว่านี้บ่วะ หึ อายายเขาต้องปล่อยมันสีเหลืองกว่านี้บ่จ้ะวะ เดี๋ยวลองชิมมึงกัน
มันเหมือนกันเหมือนว่า
ชิมมึงกันชิมมึงกัน
มันหยาบ
เดี๋ยวว่าเขาต้องปล่อยมันเหลืองกว่านี้เอาไหมเอาไหม
มันหนา มันหนาหรือมันหยาบ
เอาอีกน้อยอันนี้ เอาไหมเอาไหมเอาแป้งบางๆกว่าจะได้ แป้งบางๆต้องปล่อยมันเหลืองๆมันแบบ ออกแบบ อืมอันนี้คือมันบ่ได้อันนี้คือม้วนบ่ได้ เอามันบ่ได้เขาต่อแล้ว เอาไปมันเซาฟูแล้วขึ้นมา ต้อง คือเขาคือเตามันนี่มันคุ้มบ่ได้ไงนี่ ต้องพับคางเขาแล้วเอาลงอีกรอบนึง หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด นี่ คือเขาเขาใส่เตาถ่านพี่น้องแบบ เอ่อเขาเรียกหยังก็งบหน่อยแต่เกินงบหลายจะเป็นเครื่องดิจิตอล บ่หนาเลยก็หยอดบางๆเลยเลย ต้องให้มันเหลืองกว่านี้บ่วะจงจงงอ ต้องให้มันเหลืองกว่านี้ไหม ทุกคนเนี่ยนี่คือมันสีหยาบๆ อุ้ย บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว สีมันบ่ทันได้ ต้องแป้งมันบ่ทันสุกอะ กว่าจะทำได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เอาไหมไหม แป้งมันหนาเกินมั้ง ว่ามันสิบ่ยากมันยากอยู่เด้อ ต้องเอาแป้งไปใส่ตู้เย็นก่อน รสชาติได้แล้ว หวานบ่หวานหลายไปไหนเนาะ เอาทำนี้เนาะอืมความหวานได้แล้วอันนี้นี่ขาดก็ แค่แป้ง มันก็ได้ใช่ไหม ความหวานได้ ผมลองก็เตาแก๊สได้เป็น มันจะ ต้องออกสีเหลืองๆนิดหน่อยเนาะ ต้องแอบดูมันด้วย ต้องแอบดูมันอ่ะ ถ้าเกิดอันนี้ซ่ามันก็พับบ่ได้เด้บัดนี้สิให้แป้งเหลืองอุ้ยก็ยากอยู่เด้อ พับ น้องจะเริ่มถามว่าม้วนได้บ่ก็น่าจะม้วนได้อยู่แต่ว่าแป้งบ่ได้ ข้อข้อหัวหมาก็แตกเลย เนี่ย อืมอันนี้อร่อยกรอบๆ เดี๋ยวเราต้องมีจังหวะของมันที่มันได้เด้ เนี่ยจังหวะจังหวะที่ม้วนมาเนี่ยมันไม่ได้อะ อืม อืม สีเริ่มได้แล้วยาย สีเริ่มได้แล้ว อืมวิวิอันนี้สีสวย เออมันนี่อันนี้เริ่มสีสวยแล้วพี่น้อง วิอันนี้เป็นตะกรอบมาเห็นนะต้องได้แล้วนะ เฮ็ด เฮ็ดกินเองเขาต้องใส่แบบงาหลายๆหอมฮะ ยังยังยังมาขั้นบาท ท่านก็สิหมดหรอก ต้องเติมท่านเข้าไปอีก เนี่ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ววิอันนี้สีสวยแล้วนี่เริ่มกรอบแล้วกรอบๆแล้ว หวานน้อย ไม่หวานหลายก็มั่งเลย แอบดูก่อน เขาต้องหูจังหวะมันเนาะ แบบนั้น หวาน จิ๊บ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  เดี๋ยวเติมถ่านอีกนิดนึง เห็ดมาสี่หารอบ รอบนี้เริ่มได้แล้ว คือมันต้องสีเหลืองอมลอมไหม ต้องออกสีเหลืองอมลอม เหลืองแล้วเหลืองแล้ว จังหวะเขาสิพับเลยเป็น จังหวะที่เราจะพับ อุ้ย นี่ ตอนมันร้อนๆมันก็พับได้แต่มันแข็งมามันก็พับยาก โอ้ยอันนี้เริ่มพับยากแล้ว ไม่เป็นไรเราจะพยายาม นี่ เราจะพยายาม อันนี้เป็นแป้งที่ว่าเฮ็ดแล้ว ไม่ได้พักแป้งเฮ็ดเลยอยากลองฝีมือ เดี๋ยวต้องเอาไปแป้งไปพักก่อนเฮ็ดแค่หมดถ้วยนี่ก็พอแล้ว นี่ได้แล้ว อ๋อ มาเบิ่งอันนี้ครับมัน เข้ากัน พี่น้องอ่ะ อืม กรอบด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไปงับอีกหลายๆ อืม อืมคลิปนี้คืองับเหรอ อืม คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวหาเห็ดต่อกันเอาเห็ดงามๆหรอมาเห็ดให้เบิ่งมานี่จ้า